นี่ระวังนะ
ปังปังทำไมกัดเล็บไปอย่างเงี้ย
ชิดชิด
ทำไมลูกหิวเหรอ แม่ไม่เลี้ยงนี้ใช่ไหม ว่าง นี่ผมชื่อปังปังฮะ กลับบ้านแล้วนะปังปัง บ๊ายบายบ๊ายบายก่อน บ๊ายบายป้าป้าก่อนเร็ว บ๊ายบายป้าป้า บ๊ายบายป้าป้าลุงลุงก่อนนี่ลุงเสื้อสีม่วงเห็นป่ะ ไปนะ แล้วพามันมายังไงนี่
สวยดี
ใส่กระเป๋ามาเลยบ๊ายบายนะ
มองขึ้นมา
บ๊ายบายก่อน บ๊ายบายยกมือไหว้สวัสดีก่อน
โอเคได้ตรงนี้
สวัสดีเอ้ยเห็นไหม ยกมือไหว้ก่อนยกมือยกมือ
อืม
ยกมือลูกยกมือ ยกมือยกมือ ยกมือยกมือ ยกมือ เอ้ย
ไปเอาไปด้วยเดี๋ยวค่อย เอาไปด้วยก่อนตายแล้ว
ไปแล้วนะ ไปลอง
ช่วงเอามาแล้วแบบว่าเอาขนแบบเกรียนๆมาเลยนะแบบช่วงนี้ร้อนไง
นับถือศาสนา
summer
พุทธ
โอ้จริงดิ
เออ
โอ้ยว่าละทำไมวันที่ไปไม่ถึงสักที
ทำไมอ่ะ
คิดไงคิด
อ๋อเหรอ
คิด
โอเคพี่กุ้งหันหน้าหาเลย
มุกแรกเลยนะที่เล่นกับตาลเนี่ยไม่เคยเล่นกับใคร
ไปแล้วนะ
อ๋อ
ที่ไหน
อะไรเหรอ
ไปนะ
มุกคิดคิดถึง
โอ้โหมุก
บ๊ายบาย
เพราะตานับถือศาส
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ